อันนี้คือมะเขือยาวนะคะ ที่ปลูกใส่บ่อปูนไว้นะคะ เนี่ยที่เคยทำคลิปไปนะคะ ที่ว่าปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักทำปุ๋ยหมักไปในตัว วันนี้ติดลูกแล้วค่ะ นี่นะคะ ใกล้จะได้เก็บแล้ว จริงๆ วิธีการปลูกผักมันไม่ได้มีขั้นตอนอะไรเยอะแยะนะคะ เราก็ปลูกไปตามความเข้าใจของเราผิดพลาดหรือว่าไม่ได้ผลยังไง เราก็แค่ทดลองทำใหม่แค่นั้นนะคะ การปลูกครั้งแรกไม่มีใครประสบความสำเร็จเลยนะคะ คือมันก็ต้องปลูกไปเรียนรู้ไปนะคะ ไม่สามารถบอกกันได้ว่าต้องทำแบบนี้และจะได้ผลแบบนี้นะคะ เพียงแค่ว่าดูเป็นแนวทางและลองทำตามค่ะ ก็ไม่ใช่ไม่เชิงลองทำตามค่ะ แค่แค่ศึกษาเป็นแนวทางแล้วก็ เรียนรู้แล้วก็ทดสอบนะคะ ถ้าวิธีนี้มันไม่ได้ผลเราก็แค่ลองวิธีใหม่นะคะ เนี่ยติดลูกแทบทั้งหมดแล้วนะคะ ตัวเล็กๆที่ปลูกใส่กันใส่ตะกร้าเล็ก ตะกร้าขนมจีนห้าโลค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยกำลังจะติดลูกหมดแล้วค่ะ